เคยสังเกตกันไหมครับ เวลาที่น้องหมานั่งเกานอนเกาทั้งวัน คันไม่หยุดมันเป็นเพราะอะไร สาเหตุหลักๆ มาจากผิวหนังอักเสบที่ทำให้น้องเกิดรอยแดงบวม มีสะเก็ดหรือมีแผลเล็กๆ ส่งผลให้น้องเกาไม่หยุดครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ วันนี้ผมมีไอเทมดีๆ มาฝากครับ นี่เลย DrZkin Pet Spray สูตร original เขาผลิตมาเพื่อสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ ด้วยนวัตกรรม Aloe Protect สารสกัดจากว่านหางจระเข้สูตรเฉพาะของ Dr.Zkin ที่ช่วยฟื้นฟูผิวหนังสัตว์เลี้ยงให้แข็งแรง ลดผิวหนังอักเสบ รอยแดงบวมอย่างอ่อนโยน ใช้ง่ายมากแค่พ่นสเปรย์ให้ทั่วตัวน้องๆ จากที่ผิวระคายเคือง น้องๆ ก็จะสบายตัวขึ้น อาการคันลดลงหากใช้เป็นประจำทุกวันเช้าเย็น และนี่คือรีวิวจากผู้ใช้จริง น้องๆที่บ้านหายคันกันหมดแล้ว หากบ้านไหนกำลังเจอปัญหานี้อยู่ สั่งซื้อไปใช้กันดูนะครับ